เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีข่าวดังข่าวหนึ่งนะคะ ที่มีน้องผู้หญิงคนนึงเขานั่งรถโดยสารกลับบ้าน airportlink นะคะ แล้วเขาไปนั่งทับกระเป๋าของผู้โดยสารอีกคนนึง ซึ่งก็มีหลักฐานมาภายหลังนะคะ ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาแค่นั่งเฉียดไม่ได้ไปนั่งทับ เจ้าของกระเป๋าอะค่ะ ขอเอ่ยชื่อเลยละกันเนาะ คือคุณชูศักดิ์ หลายๆคนที่ติดตามข่าวน่าจะทราบชื่อเขาอยู่แล้วแหละ เขาก็ด่าทอน้องคนนั้นที่คิดว่านั่งทับกระเป๋าของเขาแบบอย่างหนักเลย ด่าแบบเสียเสียหายหาย ด่าลามถึงพ่อแม่ ด่าลามถึงศาสนา แล้วก็พูดมาประโยคนึงว่าฉันรับผิดชอบได้จ่ายแค่ห้าร้อยบาท เวลามีเรื่องราวแบบนี้นะคะ อ้อมก็จะเอามาคุยกับลูกค่ะว่าเออเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง เก็บเรื่องราวของคนอื่นเอามาเรียนรู้ให้กับตัวเองค่ะ ไม่ใช่ว่าเออเราจะไปทับถมเขาหรือไปคอมเมนต์ซ้ำเติมด่าทอเขาแบบนั้นไม่ใช่นะคะ ข้อผิดพลาดแรกเลยของคุณชูศักดิ์คือการไม่ควบคุมอารมณ์ค่ะ จะเห็นได้ว่ามันเกิดจากสาเหตุเล็กน้อยมาก แค่คนมานั่งทับกระเป๋าของตัวเอง มันไม่จำเป็นจะต้องโกรธเดือดดาลขนาดนั้นถูกไหมคะ การควบคุมสมอง การควบคุมอารมณ์อะค่ะ มันคือการฝึกฝน มันเป็นทักษะอย่างหนึ่ง เหมือนกับการฝึกกล้ามเนื้อเลยนะ เราจะไม่สามารถยกเวทได้วันเดียว ห้าสิบ โล ร้อยโลได้หรอก เราก็จะต้องเริ่มจากการฝึกยกครั้งละ หนึ่ง กิโล สอง กิโลเหมือนกัน การฝึกควบคุมอารมณ์ก็เหมือนกัน เวลาลูกโกรธเรื่องเล็กๆน้อยๆอะ ให้ลูกฝึกควบคุมลมหายใจ แค่สูดลมหายใจลึกๆ ช้าๆ แค่ สองสาม ครั้งแค่นั้นสติก็จะกลับมาแล้วค่ะ เวลาที่เราโกรธอะค่ะ สมองส่วนที่เป็นจิตสำนึกเราอะมันจะถูกควบคุมโดยจิตใต้สำนึก ถ้าเราทำอะไรบ่อยๆ จิตใต้สำนึกก็จะทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกควบคุมอารมณ์ได้บ่อยๆ จิตใต้สำนึกของเรามันก็จะไม่โมโหโกรธามากมายค่ะ อย่างที่สองคือเราเรียนรู้เรื่องข้อกฎหมายมากพอหรือยัง อย่างที่เขาบอกว่า ห้าร้อย บาทจ่ายได้ ใช่หรอ ตอนนี้ทุกคนต้องเรียนรู้เรื่องกฎหมายใหม่แล้วนะ เหมือนที่เขาบอกว่าจะคอมเมนต์อะไรอะดูเงินในบัญชีก่อนนะ ค่าเสียหายค่าฟ้องร้องเนี่ยไม่ใช่ห้าร้อยบาทแน่นอน ถ้าทะเลาะวิวาทต่างคนต่างฝ่ายทะเลาะกันทุ่มเถียงกัน อันนั้นน่ะอาจจะห้าร้อยบาท แต่ถ้าคุณด่าทอเขาคนเดียว คุณทำร้ายร่างกายเขาคนเดียว ไม่ใช่คดีห้าร้อยบาทอะจ้ะ เราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสาร ทุกคนมีโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปถ่ายคลิปได้ มันคือหลักฐานชั้นดี เหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ น้องที่เขาโดนด่าทอเขาจะไม่เอาเรื่องเลยนะ แต่พอดีมีคนถ่ายคลิปไว้แล้วส่งไปที่ airportlink เรื่องมันก็เลยถูกขยายใหญ่โตขึ้นมา แล้วรู้ไหมคะว่าพลังของสังคมอะค่ะ ลงโทษคุณได้มากกว่ากฎหมายอีกนะ ตอนนี้คุณชูศักดิ์ก็ตกงานเรียบร้อยแล้ว เพราะว่า